สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันจันทร์ที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2568 ในช่วงบ่ายครับ เบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย แล้วก็อ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้ครับก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะก็สิเห็นได้ว่าพบกลุ่มเมฆฝนนะครับ กระจายตัวบริเวณทางด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ ปกคลุมบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดร รวมถึงขอนแก่นนะครับ แล้วก็มหาสารคามนำ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นก็จะเห็นได้ว่าพบกลุ่มฝนตกกระจายเป็นบริเวณกว้างเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็จะมีฝนตกเป็นกลุ่มฝนที่ฝนปานกลางถึงหนัก อยู่บริเวณจังหวัดขอนแก่นณตอนนี้นะครับแล้วก็มีทิศโตเคลื่อนตัวไปทางสารคามแล้วก็กาฬสินธุ์เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับพบกลุ่มฝนตกกระจายเช่นกันนะโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสกลนครและก็บึงกาฬนะครับ ครับมื้อนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับอยู่ที่ประมาณ 29-33 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับช่วงกลางคืนใกล้เช้าก็อยู่ที่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้องเอิ้นได้ว่าเป็นช่วงปลายฝนแล้วนะครับ ดินที่ชุ่มไปด้วยน้ำนะครับบ่สามารถที่ซึมน้ำได้แล้วนะครับ การเฮ็ดให้เกิดฝนนะครับ การเกิดฝนตกนะครับบ่ว่าสิเป็นฝนตก ปานกลางนะหรือฝนตกหนักขึ้นไปนะครับ ก็สิเสี่ยงเฮ็ดให้เกิด น้ำท่วมขังได้นะครับบริเวณชุมชนที่มี เกิดการน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ รวมถึงพื้นที่จังหวัดที่ อยู่ใกล้แนวเชิงเขานะครับบ่ว่าสิเป็นจังหวัด ชัยภูมินะครับ หนองบัวลำภูจั่งซี้ เมืองเลยจั่งซี้ครับ ก็ ให้ระมัดระวังในเรื่องของ น้ำป่าไหลหลากเอาไว้นำในช่วงนี้นะครับ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน